ค่ะท่านผู้ชมคะช่องปลายพระยานิวส์ทีวีออนไลน์ค่ะวันนี้เราอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่ทางภาครัฐเองนะคะ ได้ลงพื้นที่มาชี้แจงรายละเอียดให้กับประชาชนที่มีผลกระทบนะคะ เกี่ยวกับที่ดินทำกินนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่องปลายพระยานิวจะนำเสนอภาพทั้งหมดให้ท่านผู้ชมทางบ้านชมค่ะ
ตอนนี้เราที่ตรงการขอให้น้องได้ชี้แจงเรื่องที่ด้านนะครับหนึ่งมีอายุที่ชัดสองถ้ามีอายุที่ชัด ในเรื่องของการเข้า ธนาคารผมเชื่อว่าวันนี้ไม่ได้ครับผมพูดแย้งกับพี่น้องป่าไม้พูดเลยไม่ได้100%นะครับ แต่ว่ารัฐจะให้ประโยชน์อย่างอื่นที่เราไม่เคยได้รับขนาดนี้นะครับ พอตามใดก็ตามที่ยังเป็นผีของรัฐก็คือเป็นผีของหลวง หลวงเดียวผีหลวงไปให้ธนาคารเพื่อนั่นคงเป็นเรื่องอย่างนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาข้อมูลของคทช.ทั้งหมดมาอ่านเนี่ยก็ฟังก็ได้นะครับถ้าว่าข้าวคทช.แน่นอนใช่ไหมน้องใช่ไหมข้าวคทช.แน่นอนใช่ไหม ข้าวคทช.แน่นอนใช่ไหมที่ดินนี้
ให้ผมไปทำหนังสือข้อชาย พื้นที่เพื่อสร้างศาลา อบตต้องเข้าร่วมประชุมทุกครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้ ต้องอบตเป็นนิติบุคคลนะครับเป็นองค์กรกลางหรือไปไหนไม่ได้ จะต้องไปข้อชายพื้นที่ ทุกเรื่องในข้อหมู่บ้านที่ชาวบ้านต้องการนะครับ คว้าอบตไปนั้น
พอดินตรงนี้เป็นแผ่นดินเกิดของพวกเราทุกคนนะครับ แต่อยู่ๆป่าไม้ บอกว่าที่ตรงนี้ คนที่ครอบครองเกิน20 รายขึ้นไป จะสำรวจไม่ได้สำรวจได้แค่20 รายทำให้พี่น้องมันสับสนผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดินควายคลองนี้เลยนะครับแต่วันนี้จำเป็นเนื่องจากต้นที่นายทุนข้อกับข้อเป็นหมื่นกว่าราย เขาให้ครับแต่พอชาวบ้านนี่ครับทำไมเขามีเป็นรอยๆรายเขาสร้างนะครับใช้แล้วกับถีตรงนี้อาจจะเป็นถีป้าได้ก็ไม่หวานะครับเพราะว่ามันสับสนผมกับนายยกพจน์นี่กับเดินเรื่องนี้มา ควบคู่กันไปตลอดนายกพจน์จะเดินถีในนี้ผมจะเดินถีที่เป็นธรรมดาของนายทุนแต่วันนี้จริงๆแล้วครับ พี่น้องผมเชื่อเหลือเกินผมไม่ได้โยนพี่น้องนะครับเพราะว่าพี่น้องมาโยมนะครับโดยเฉพาะนายหัว พ่ออาจารย์ผมนะครับมี30 รายผมทั้งหมดอยู่นี่ประมาณจะมาออกเอกสารสิทธิ์ไอ20 ราย ยอมไหมครับตอนนั้น เอากัน
เขาก็จะให้ผู้ว่าก็ชายทางแขวง ผู้ว่าก็มาอนุญาตให้ชาวบ้านชายต่อ แต่พื้นที่นี้ก็คือเขารอตามหลักเกณฑ์ของที่ดินของสปกก็คือครอบครัวเราไม่เกิน20 ไร่ นี่คือหลักเกณฑ์นะครับส่วนคุณสมบัติ ของผู้ที่จะได้รับนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือผู้มีสัญชาติไทย เป็นผู้ยากไร้มีที่ดินทำกินและทำที่อยู่อาศัยมีรายได้ต่อปีไม่เกิน30,000 บาทข้อที่สามบรรลุนิติภาวะหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวนั่นหมายถึงว่าคนที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้ปัจจุบันไม่ได้รับการช่วยเหลือ นี่บอกแต่ว่าเช็คเป็นข้อมูลนะครับสมมติว่า มีพี่น้องบ้านเราที่มีที่ดินห้อยคลองที่มารับโครงการนี้ ในขณะเดียวกันก็ขับเคลื่อนที่เรียกร้องที่ดินก็หมายถึงว่าคนเหล่านั้นจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ทันทีเพราะรัฐได้ช่วยเหลือแล้วให้ต้องถอนทำมรดกได้โดย ข้อที่สี่นะครับต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายของหน่วยงานที่อนุญาตให้ที่ดินรวมถึงข้อบังคับคสช.ที่กำหนดขึ้นมาใหม่ในภายหลังต้องยินยอมอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่ดิน
ให้คนแก่20 รายคน20 รายก็ไม่ให้ นะถึงกับ ค่ายไม่ได้ผมมันกับผมมันเพิ่งมาอยู่นี่ นะครับมาอยู่นี่แต่เมื่อผมมาอยู่นี่คนอยู่แล้ว ชาวบ้านอยู่ก่อนแล้วนะครับตรงนี้พอนิดนายเพชรจุลิชามาอยู่ในมีบ้านคนอยู่อยู่แล้ว และหลังจากนั้นก็มีโซ่บ่อหนึ่ง น้องเจ้าหน้าที่ประมาณยารักจะได้บอกว่า แรกอ่ะ ชาวบ้านก็ยังไม่เข้าใจพอ ไม่ใช่ชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือ
นี่ผมจำเป็นต้องพูดนะพอดินพ่อแม่ผมมีหมากว่า20
เขา
ไร่
ไม่มีคำว่าไม่พอใจก็รับฟังทางเพจเรารับฟังเพจได้นะก็รับฟังทางเพจ
แต่หน่วยงานก็เหมือนกันต้องชี้แจงให้มันชัดไม่ใช่นะชาวบ้านชี้แจงป่าไม้ต้องเป็นผู้ชี้แจงจริงไหมพี่น้องว่าป่าไม้เป็นผู้ชี้แจงไม่ใช่ชาวบ้าน
ไม่แต่เขาเข้าใจตรงนี้มันจับมือมันกับไอ้หลังหมายเราเข้าใจครับ
ป่าไม้ต้องชี้แจงให้ชัดว่าคุณจะให้เคยให้ตรงไหนวัดไม้20 ไร่คุณรับได้ไหมป่าไม้ต้องชี้ไม้ชัดผมก็ไปที่ป่าไม้กับเพราะดินตรงนี้เขาประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติ หรือป่าสงวนถาวรผมก็ไม่รู้
มันติดมาแล้ว
ถึงชี้ไปที่ป่าไม้กับไม่ใช่ให้ชาวบ้านมาสเปะสปา
เชิญ มา ใจนี้
คือพื้นที่ที่ชาวบ้านเข้าไปครอบครองอยู่นี่ครับ ที่ไปครอบครองมาไม่ว่า20 30 40 ปี เนื่องจากว่าชาวบ้านมันออกหนองโทษท่ามไม่ได้จะรถไม่ได้ เนื่องจากว่ามันติดในกิจป่าตะวันแห่งชาติป่าปลายคลองพญา ซึ่งนโยบายรัฐมนตรีออกนโยบาย ฉบับนี้ขึ้นมา เพื่อให้เจ้าหน้าที่ออกสำรวจพื้นที่ของชาวบ้าน นายสนใจกับญาติพี่น้องไป5 คน สำรวจคนละ20 รายบอกว่าเขากำหนดให้คนละ20 รายเราไม่จะอยู่ตัวคนเดียวป้าแม่ก้าวไปขอก้าวไป ปัญหาตรงนี้เราจะแก้ให้ ทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยครับตัวนี้ เมื่อสำรวจมาแล้วมีการยกเว้น3-4 ข้อนายต้น เราจะไม่สำรวจได้ พื้นที่ที่หมดสัมปทานเราจะไม่สำรวจได้ พื้นที่ที่เป็นคดีพอเจ้าหน้าที่ก็รู้แล้วว่าเป็นไหนเป็นคดีเราจะไม่สำรวจได้ แต่ผมเชื่อเหลือเกินที่ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหมู่ที่7ที่ครอบครองพื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองพญา พอเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เข้ามาดำเนินการจับกุมพี่น้องเลยถือว่าพี่น้องเนี่ยอยู่กันมาไม่รู้ตัวว่ากี่สมัยแล้ว ผมมองแล้วว่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองพญาตรงที่หมู่7น้อยที่ผู้ใหญ่บอกที่ผู้ใหญ่ดูแลกันน้อยมามีควายรวมควายนี้ควายเดียว ที่ว่าดูในแผนที่นะครับผมไม่จะลงพื้นที่ตามหมู่7คนเดียวนะครับในพื้นที่ปลายพญานี้ผมจะลงทุกหมู่แล้วจะทำความเข้าใจกับผู้ใหญ่และกับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งทีนี้ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเข้าใจในตรงนี้ที่ผมชี้แจงว่าเราจะสำรวจลงพื้นที่ตามเป็นแปลงตามที่เขาให้มาเพราะว่าหน่วยไม่ได้กำหนดนะครับแผนที่นี้ก็มาก็ให้มาเองพี่น้องวันไหนที่ว่าพวกผมนัดว่าลงหมู่7ให้เจ้าของที่มา แล้วให้ป้าเจ้าหน้าที่ไปชี้แจงว่าเนี่ยคือแปลงเนี่ยคือแปลงของผมเจ้าหน้าที่ก็จะไปจับชีวิตเราแปลงว่ามา50 รายเองป้าเมียมาป้าลูกมา เมียที่มารายลูกที่มารายเอก20 รายก็รวมแล้วก็50 ราย
ใช่นะครับรายละช่องตอนครั้งเดียวหรือรายละช่องตอนต่อปี ที่ต้องปลูกไม้นะครับตามเงื่อนไข
คือตามเงื่อนไขจริงๆ ราย ต้องตนต่อปี
ช่องตอนต่อปีถูกไหมคือรายละช่องตอนต่อปีและการจังหวัดเชียงใหม่มีนโยบายที่นำที่ดินนี้เข้ากทช.ชาติคทช.จังหวัดนะเขาก็เลยจัดระเบียบอายุ มีอายุแก่30 ปี
ไม่ว่า
ผมเชื่อว่าของจังหวัดกระบี่ก็คงมีอายุไม่เกิน30
ถ้ามันมี
ปีเหมือนกันนะครับ
คือเราวกไปวนมาเรื่องไอ้ข้อกฎหมายนู้นกฎหมายเนี่ยชาวบ้านไม่เข้าใจนี่ต้องเอาไว้ชั่วว่ารัฐเข้ามาจัดสรรให้ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะชัดเจนกับซึ่งที่ชาวบ้านเขาก็ได้มาผมคิดตาม
คือมันมีมันไม่ใช่ของการจัดสรร ไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องของการจัดสรรนะครับเป็นเรื่องของการจัดระเบียบให้คนอยู่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเรื่องของการจัดสรรหมายถึงว่าที่ที่หมดสัญญาเช่ารัฐมาจัดสรร นะครับในกรณีนี้เป็นเรื่องของการจัดระเบียบนะครับ ราชการต้องการจัดระเบียบให้คนที่อยู่พวกเราทุกคนที่อยู่อาศัยนี่เป็นบุคคลที่อยู่อาศัยโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เขาต้องการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเองถ้าผมดูตามข้อมูลก็หมายถึงว่าผู้ว่าก็ใช้จากกรมป่าไม้ ที่ดินเนี้ยผู้ว่าก็ใช้ทางแปลงของกรมป่าไม้ตามแนวเขตนี้ได้ผู้ว่าก็ใช้กับกรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ผู้ว่าให้ชาวบ้านอนุญาตให้ชาวบ้านอยู่ต่อ นั่นหมายถึงว่าที่ดินที่เข้าลงโครงการได้ต้องเป็นที่ของกรมป่าไม้เท่านั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคนบ้านเรานี่ พื้นที่ป่าไปคลองพญานี้ มันไม่ได้ติดแค่ป่าไม้อย่างเดียว ไม่ได้ติดแค่กรมป่าไม้อย่างเดียวนะครับพื้นที่ส่วนหนึ่งติดอยู่ในเขต ป่าไม้ถาวรตามมติคำดีซึ่งป่าไม้ถาวรนี้หน่วยงานที่ดูแลคือกรมพัฒนาที่ดิน เพราะฉะนั้นผู้ว่าไม่ได้ข้อใช้ถึงในพื้นที่ที่กรมพัฒนาที่ดิน
ในนี้บอกต่อครอบครัว
แต่ว่าพี่รัฐบอกต่อคน คือเราอยากทราบว่าแล้วกฎเกณฑ์ที่พี่รัฐบอกคือมันออกมารองรับหรือยัง เพราะว่าชาวบ้านเขาก็กลัวว่าถ้าเป็นต่อบุคคลแต่ไม่มีกฎหมายหรือว่าข้อกำหนดออกมารองรับเนี่ยเขาก็จะสูญเสียที่ดินตรงนั้นไป คือต้องเอาให้ชัดว่ามีกฎออกมารองรับหรือยังว่า 20 ไร่แล้วที่เหลือยังให้คนในครอบครัวได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เนี่ยเราไม่ใช่มาโต้เถียงเรามาฟัง ข้อมูลทั้งสองด้านก็ทางป่าไม้ก็วันนี้พี่น้องไม่ตัดสินใจทีก็ให้ทางป่าไม้ไปรายงานนะครับเบื้องบนว่าชาวบ้านยังไม่เข้าใจเท่าที่ควร คนบุกรุกพื้นที่ป่า ความง่ายของต่างบ้านเขาจะว่าคนบุกรุกพื้นที่ป่ายกตัวอย่างแถวฝั่งเหนือฝั่งอีสานนะครับเขาหวยได้ทีเขาบุกรุกถึงเขา ไล่รีสอร์ทกันนะแต่นี่มันไม่ใช่คือชาวบ้านอยู่ก่อน
ช่วยชี้แจงให้ทีว่าจากเมธากับตรงเนี้ยพี่เปรียบเทียบให้ดูว่าอันไหนคือการบุกรุกเมธาบุกรุกหรือเราหรือรัฐบุกรุกเราเนี่ยซึ่งเราวิธีการขั้นตอนเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนอันไหนที่ได้ผลประโยชน์มากกว่าอันไหนน้อยกว่า เทียบกับเมธานะครับเทียบกับเมธาจังหวัดเชียงใหม่นะซึ่งไงทีเรื่องข้อให้ผีชี้แจงให้ดูว่าอันเนี้ยคนมาอยู่ก้อนเนี่ย กับเมธาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร อันไหนได้ผลประโยชน์มากกว่าถ้าทำได้ผลประโยชน์ไหมไม่ทำเสียอะไรบ้างผมอยากฟังจากป่าไม้ชัดๆว่าพูดได้ชัดมาเลยครับ พี่อาจจะไม่มีอำนาจพอสำหรับข้างบนนะแต่ผมว่าวันนี้พี่มาเป็นตัวแทนแล้วแหละข้อสักทีครับเชิญครับ
สำนัก12สาขากระบี่จึงมอบ มาให้กับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กบ5ที่ผมอยู่นี่กับที่ปลายพระยา คือทางสำนัก12ก็ได้รับมอบหมายมาจากข้างบน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ลงสำรวจพื้นที่ที่ว่าชาวบ้านครอบครองอยู่ครับไม่ว่าเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่าเป็นยางพารา แต่ถ้าว่าชาวบ้านว่าเมื่อให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงสำรวจแล้วจะไม่ได้เลย ผมตรงนี้ผมจะไม่ขัดข้องกับชาวบ้านถ้าชาวบ้านไม่ให้ทำผมก็ไม่ทำแต่ถ้าคนไหนให้ทำผมก็ทำครับ แต่ตั้งดีๆผมว่าให้ทำดีกว่าครับ เพื่อต่อไปชาวบ้านจะได้มีสิทธิ์ พื้นที่ตรงนี้ถูกต้อง เราตั้งไว้ครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพื้นที่ที่ชาวบ้านทุกวันนี้ไม่มีไรเลยใช่ไหมครับตรงนี้โต้โกนึ่งโต้โกไอ้โต้โกโกได้ก็ไม่มีใช่ไหมเนื่องจากว่ามันติดเขตป่าครับ เนื่องจากป่ามันอยู่ในป่าแต่ว่าเนื่องจากป่าคอยกองป่ายาตรงที่หมู่เจ็ดเนี้ย คือที่ผมมาสำรวจคือเราไม่เล่นเกี่ยวกับเรื่องไอ้เมาดัดอยู่นี้วันนี้นะที่ผมมัดตำประทานบอกป่าไม้เขาไม่ได้มาจัดสรรในพื้นที่ที่ว่าให้กับพื้นที่ของบอดัดแต่ผมลงมาสำรวจพื้นที่ของชาวบ้านที่ชาวบ้านก็ครอบครองนี่ครับ ครอบครองอยู่ คือเล่นกันไอ้ว่าไฟโครงแบบนี้ครับผมจะลงสำรวจ กับชาวบ้าน เดี๋ยวถ้าว่าชาวบ้านว่า ตามนโยบาย ที่ผมหมอบไม้มาจาก สำนัก12ผมจะนัดชาวบ้านที่ลงพื้นที่ แล้วพอพี่น้องก็พาไปจับว่าเนี่ยที่ของผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทีนี้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยคทช.15 คนนี้ เขาจะเดินรังวัดจับกาชีวิต แล้วมาต้นหล่นในแป้นตีทั้งหมด นายก็หมอนโยบายตามหน่วยต่างๆทุกหน่วยเลยของจังหวัดกระบี่นี้ ทุกหน่วยครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ พบปะผู้ใหญ่ ชาวบ้านเพื่อทำความเข้าใจเพื่อเราทำ
สิ่งที่ผมจะสะท้อนวันนี้คือเรารู้ความข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง จริงๆนะครับว่าถ้าเราเขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง เราจะได้ประโยชน์ได้บ้างนะครับ นำไปสู่การตัดสินใจของพี่น้องเองว่าพี่น้องควรจะต้องเข้ารวมโครงการหรือไม่เข้ารวม จะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผมมาได้กับตามหลัก ให้เราทำประกัน ที่ดินหรือของที่ทาง หลักจับนะครับผมตอนนี้แต่เรามีแนวคิดว่าไม่ใช่การพิกัดถ้าเราถ้าเราต้องใช้การพิกัดใช่ไหมหรือการพิกัดปัจจุบันกับมันต่างกันมาใช่ไหม ก็เลยเอาการพิกัดตรงนี้ไป
ในช่วงบรรยากาศนะคะที่ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ หมู่ที่7นะคะ ได้ปิดการประชุมนะคะ หลังจาก นำ ข้อชี้แจงนะคะ มาให้ชาวบ้านนะคะ ได้ทราบถึงรายละเอียดนะคะ ที่ทางป่าไม้เองได้ลงพื้นที่วันนี้นะคะ เพื่อ ส่งข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ ในพื้นที่คาบเกี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ของป่าสงวนนั่นเอง ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ช่องปลายพระยานิวส์ทีวีออนไลน์นะคะ อยู่กับ พี่สุพจน์บุญยังนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้พูดถึงวันนี้นะคะที่ทางป่าไม้เองนะคะ ได้ลงพื้นที่นะคะ เป็นการแจ้งข่าวให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่รับผลกระทบนะคะ ในพื้นที่คาบเกี่ยวของป่าไม้นะคะ ก็อยากให้พูดถึงนิดนึงว่าวันนี้ลงมาแล้วแจ้งรายละเอียดกับชาวบ้านยังไงบ้าง และชาวบ้านได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ คือนโยบาย ที่ดินแห่งชาติของรัฐบาลนะ ผมมองว่า มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แต่รัฐบาลเองต้องแยกข้อมูลให้ชัด ว่าเป็นเรื่องของการจัดสรรที่ดิน ควรจะใช้แนวทางที่เป็นลักษณะที่ตรงกันอีกชัดหนึ่ง ส่วนพื้นที่ที่มีราษฎรครอบครองอยู่ก่อน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมอย่างที่สุดนะครับผมมองว่าคทช.เอง ไม่ควรจะ ใช้กฎเกณฑ์มาในเชิงของการ เหมือนกับกลอุบายเพื่อให้ชาวบ้านยอมรับในเงื่อนไขตามที่รัฐกำหนด แล้วถึงท้ายที่สุดแล้วชาวบ้านจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆผมมองว่าคทช.เองซึ่งคนที่ออกระเบียบ เองน่าจะมองไม่ถึงในเรื่องของมิติในการครอบครองที่ดิน คือต้องยอมรับว่าพื้นที่ป่าปลายคลองปยาชาวบ้านที่อยู่อาศัยกันมา ผมเชื่อว่าถ้าตามข้อมูลประวัติศาสตร์นี่ไม่น้อยกว่า300 ปี นั่นหมายถึงว่าป่าทุกประเภทของรัฐ พี่น้องประชาชนครอบครองที่ดินมาก่อน เพราะงั้น วันหนึ่งที่ราชการประกาศให้เป็นป่าสงวนหรือป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้มีการตรวจสอบ การถือครองที่ดินของประชาชนเนี่ย เท่ากับชาวบ้านถูกยัดเยียดให้เป็นบุคคลที่อยู่ด้วยไม่ชอบกฎหมายมาเป็น30 ปี วันนี้ถ้านโยบายที่เกิดให้ความเป็นธรรมมันควรจะมีมาตรการอย่างอื่นเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงนำไปสู่การออกเอกสารสิทธิ์ที่เป็นเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดเพื่อให้เกิดความยั่งยืนมากกว่า การมาจัดระเบียบให้คนอยู่ตามนโยบายของคทช.จังหวัด จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมมองว่า ถามว่านโยบายคทช.ตามนโยบายคทช.นโยบายที่ดินแห่งชาติได้ดีหรือเปล่าผมว่าดีในมิติของการจัดสรรที่ดินแต่ไม่ดีในการครอบครองที่ดินที่ชาวบ้านอยู่มาก่อน ผมมองว่าการพิสูจน์สิทธิ์ตรงนี้ ควรใช้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศของกรมแผนที่ทหารหรือแผนที่อะไรก็แล้วแต่ เพื่อพิสูจน์ร่องรอยการทำประโยชน์ถ้าเกิดว่าปรากฏชัดในร่องรอยว่าชาวบ้านครอบครองมาก่อนเป็นที่ดินของรัฐนั่นหมายถึงว่าประชาชนไม่ได้ครอบครองที่ดิน โดยเป็นผู้บุกรุกที่ดินของรัฐ หมายถึงว่ารัฐบุกรุกที่ดินประชาชนรัฐควรจะให้เอกสารสิทธิ์ที่เป็นธรรมและเอกสารสิทธิ์ที่ยั่งยืนกับพี่น้องประชาชนมากกว่าวันนี้ ผมต้องขอชื่นชมท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าหลายหมู่บ้านถ้าฟังแล้วข้อมูลเนี่ย ของสำนัก12มาให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนเซ็นแนวเขตรับรองแนวเขตนั่นหมายถึงว่าไม่ได้มีการสอบถาม ความต้องการ ของประชาชนจริงๆว่าจะเข้าร่วมโครงการหรือเปล่า ผู้ใหญ่อาจจะหมายถึงว่าเซ็นรับไปให้ไปเลยนะครับแต่ ผมว่าหมู่7เราเป็นความโชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านไม่เซ็นแล้วก็การตัดสินใจทั้งหมดผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมเพื่อให้ลูกบ้านได้ฟังข้อมูลทั้งสองด้านเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจว่าเขาจะรับหรือไม่รับจะเป็นอย่างนั้นนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็ให้ผู้ใหญ่พูดนิดนึงเพราะว่าเมื่อสักครู่นะคะท่านผู้ใหญ่เองก็ประกาศให้ชาวบ้านนะคะ
ครับ
ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยทราบเพราะว่าโดยมากก็จะเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวด้วย แล้วก็มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะพูดนิดนึง
คือผมมีหน้าที่เรียกชาวบ้านมาประชุมเพื่อรับฟังปัญหาทั้งสองด้านทั้งภาครัฐและชาวบ้าน แต่ในส่วนของพื้นที่หมู่ที่7เนี่ยถ้าตามประวัติเนี่ย ผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านมา 22 ปีแล้ว แต่ว่าผมถามอดีตผู้ใหญ่บ้าน คือนายสนิทชุเดชาเนี่ยพื้นที่แห่งนี้ชาวบ้านมาอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2484 สมัยท่านอายุ 25 ปี แล้วก็พื้นที่แห่งนี้เคยทำการภาพถ่ายทางอากาศคือเขาเรียกว่าสค1ใบจองเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 หลังจากนั้นมาผมก็ได้วิ่งเต้นวิ่งเรื่องเพื่อจะทำการออกหลักฐานเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านเนี่ยแต่ว่าทาง ที่ดินหรือป่าไม้ก็บอกว่าออกทับซับซ้อนกับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติปลายคลองพญาเพราะฉะนั้นผมเองก็ได้รับความร่วมมือจากอดีตท่านนายกสุพจน์บุญยังซึ่งเป็นผู้ประสานงานเป็นแกนนำที่จะให้ชาวบ้านได้อยู่ดีมีสุขและก็เอกสารสิทธิ์ที่จะมั่นคงถาวรเพื่อใช้ ชาวบ้านได้อยู่ตลอดไปครับก็มีแค่นี้ครับผม
ผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณพี่สุพจน์ด้วยนะคะค่ะนี่คือข้อมูลนะคะที่เราได้ลงทำข่าววันนี้นะคะแล้วก็จะนำเสนอข่าวต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องแก้วใสอยู่กับคุณสมใจนวลนุ่นนะคะแล้วก็เป็นผู้หนึ่งนะคะที่อยู่ใน ต้องบอกว่าในพื้นที่ที่มีพื้นที่ทับซ้อนด้วยแล้วก็มีปัญหาที่ชาวบ้านเรียกร้องอยู่นะคะให้พูดถึงวันนี้หน่อยค่ะที่มารับฟังข้อมูลจากป่าไม้
ครับ วันนี้ผมมารับฟังข่าวสารของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่ลงมาผมถือว่าไม่มีการชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทีนี้เรื่องที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับที่ชาวบ้านเขากังวลก็ตอนนี้ก็สืบเนื่องมาจากแต่ก่อนนั้นนายทุนนั้นได้สัมปทานกรวมพื้นที่ไปชนแม่น้ำอีปันทั้งหมด ทีนี้ชาวบ้านเขาสับสนว่าถ้าหน่วยงานของรัฐเขาตั้งใจจะช่วยเขาก็ต้องไม่ให้ชาวบ้านเขาเข้าไปปลูกป่าถูกไหมถ้ารู้ว่าเขาอยู่มาเป็นร้อยๆปีอย่างนี้แต่มาตอนนี้นะล่าสุดนี่ครับ ศาลมีคำสั่งศาลปกครอง ตอนนี้เป็นของภูเก็ต ยกคำร้องที่บริษัทของที่ดินให้ออกนท3กให้ ศาลไม่อนุญาต ให้นายทุนออกนให้ที่ดินจังหวัดออกนท3กให้กับนายทุน ได้ ศาลยกคำร้องเมื่อวันที่16กันยาที่ผ่านมานี่เองแล้วตอนนี้ผมจะรวบรวมรายชื่อทั้งหมด ไปให้อนุกรรมการที่เป็นดินข้อพิพาทผมจะขึ้นกรุงเทพ วันที่1หลังจากเสร็จงานลอยกระทงผมจะขึ้นกรุงเทพวันที่1เอารายชื่อทั้งหมดนี้ไปยื่นให้กับปปช.ไปยื่นให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรนายชวนหลีกภัยและก็ไปยื่นให้กับคณะรัฐมนตรีที่เขาจะ นั่งพิจารณาเรื่องที่ดินของบริษัทที่เป็นข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านกับนายทุนอยู่ตอนนี้ว่านายทุนจะได้ต่อ15 ปีไหมถ้านายทุนได้ต่อ15 ปีไม่มีใครคัดค้านไปเลยผมเชื่อว่าที่ตรงนี้ก็โดนนายทุนสัมปทานกลวมอีกครั้งหนึ่ง เป็นเวลา15 ปีทีนี้ผมรวบรวมรายชื่อชาวบ้านทั้งหมดเพื่อไปยื่นต่อ ประธานสภาผู้แทนราษฎร กับ นายชวนที่เป็นประธานอยู่ตอนนี้แล้วก็ไปยื่นกับอนุกรรมการที่ พรรคผมร่วมรัฐบาลอยู่ตอนนี้แล้วก็จะทำเรื่องนี้เพราะว่าพรรคอยู่ในกระทรวง ทรัพย์และสิ่งแวดล้อมอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีใครคัดค้าน ด้วยความเป็นจริงแล้วผมเชื่อว่าที่ตรงนี้นายทุนได้ต่อสัมปทานแน่15 ปี ถ้าอย่างนั้นผมก็เลยต้องเรียกชาวบ้านเลยเอารายชื่อทั้งหมด ไปยื่น3ที่ วันที่1นี้ผมไปยื่นที่กรุงเทพแน่นอนครับ แล้วก็คอยดูกันว่างานนี้จะมีอะไรแปลกๆอีกมากมายนะครับ ที่ผมมาวันนี้ผมถือว่า หน่วยงานรัฐชี้แจงไม่ชัดเจน และก็ชาวบ้าน ส่วนใหญ่จะไม่รับมติตรงนี้นะครับ วันนี้ขอแค่นี้นะครับ
ค่ะขอบคุณคุณสมใจโดนนค่ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาชี้แจงนะคะ เกี่ยวกับ ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วก็ลงมาให้ความกระจ่างกับชาวบ้าน แล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับชาวบ้านที่มีผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ ช่วยพูดนิดนึงค่ะ
ครับผม ผมตัวแทนของ สำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กบ.5 ปลายพระยา นโยบาย ที่ลงมาทำในพื้นที่ของชาวบ้านที่ชาวบ้านครอบครองพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ตรงนี้มันเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าปลายกองพญาตรงที่หมู่ที่ 7 ทีนี้เราก็ เมื่อรับนโยบายจากผู้บังคับบัญชาให้ลงพื้นที่พร้อมกับผู้ช่วยคทช. 15 คน จะสำรวจพื้นที่ของชาวบ้านที่ได้ครอบครองพื้นที่ในเขตป่าสงวนทั้งหมด นโยบาย ให้ดำเนินการไปในให้เสร็จภายใน3 เดือน ของอำเภอปลายพระยา เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังเข้าไปทำความเข้าใจกับผู้ใหญ่และกำนันทุกท้องที่ หน่วยผมนี่รับผิดชอบ2 อำเภออำเภอปลายยาและอำเภออ่าวลึก เมื่อลงสำรวจพื้นที่ที่ชาวบ้านครอบครองในพื้นที่ไม่ว่าเป็นสวนปาล์มน้ำมันหรือว่าเป็นสวนยางหรือว่าเป็นสวนผลไม้ สำรวจแล้วกำหนดคนหนึ่งไม่เกิน20 ไร่ที่เราจะสำรวจให้กับชาวบ้าน แต่ชาวบ้านต้อง พาเจ้าหน้าที่ไปชี้ พื้นที่ที่ชาวบ้านครอบครองจุดไหนจุดไหนแล้วมีผู้ช่วยคทช. 15 คนจะลงพื้นที่แล้วก็จับชีวิตทั้งหมดครับ เพื่อดำเนินการให้ชาวบ้านครอบครองว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของชาวบ้าน
นี่
ครับผม
คือข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ลงมาประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านได้ทำความเข้าใจนะคะ ก่อนที่จะลงรายชื่อเพื่อขอสำรวจนะคะ ทางป่าไม้ต่อไปค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะช่องปลายพระยานิวส์ทีวีออนไลน์นะคะ ด้านหลังของน้องแก้วใสนะคะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของประชาชนนะคะ ที่ยังคงอยู่หลังจากได้รับฟังนะคะ ข้อชี้แจงนะคะ จากทางหน่วยงานภาครัฐนะคะ ที่ได้ลงพื้นที่นะคะ มาอธิบายเพิ่มเติมให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ ในพื้นที่คาบเกี่ยวของพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ แล้วก็พื้นที่อื่นๆนะคะ ซึ่งชาวบ้านเองก็ส่วนหนึ่งเข้าใจอีกส่วนหนึ่งยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ส่วน รายละเอียดอย่างไรนั้นทางช่องจะนำเสนอต่อไป วันนี้ช่องปลายพระยานิวส์ทีวีออนไลน์ขอนำเสนอภาพทั้งหมดไว้เพียงแค่นี้ขอบพระคุณค่ะ